นี่ไงอุ้ยเอาแม่งในป้อมบ้า
จ่อเรื่องของพี่
สวัสดีครับพวกเรา
บี
สวัสดีครับผมดีมครับผม
สวัสดีครับผมพีครับ
ผมอ้นครับผม
บอสครับผม
ผมแบงค์ครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเกียนใน RoV ผมก็เป็นครั้งแรกที่เรามาเล่นกันนะครับผมเฮ้ยกูว่าเขางงกันหมดอะ
เออน่าจะเบื่อใส่เบื่อพี่ดิมพี่ดิมดูเด็กดิ
เขาก็บอกเอ้ย BNK เล่นด้วยเหรอวะ
ก็จะงงนะ
ก็อย่าไปอ่าเขาเรียกว่าอย่าไปซีเรียสมากครับผมผมทำเพื่อความบันเทิงครับ
ครับผมนะ
ใช่ครับผมก็เห็น
ครับ
ใครหลายๆคนอยากให้ผมเล่นก็จัดให้ครับนะคือตอนนี้ผม rank ผม rank con แล้วครับน้องๆคือพวกพวกเรา
ใช่พี่
rank con แล้วครับ
แค่แค่โลมัน bug เฉย
แค่โลมัน bug เฉยๆอะน้องๆ คอนป๊อปอะน้อง
ๆพอพอเราพอเราเลิกอัดตูดกันดีกว่าพี่
มา
ดูฝั่งนั้นดิดูฝั่งนั้นดิแม่งฟาร์มสามตัวเลย
ดูดูโล่ดูโล่ฝั่งนั้น
เออโล่ฝั่งมันดูฝั่งเราเดี๋ยว
โอ้โหแค่โล่ผมก็กินขาดแล้วกับไอพีอ่ะ
ดูดูโล่พี่ดีมด้วยในที่จริงกรอบมันบั๊กไว้ท่านผู้ชม
ใช่ใช่
งั้นคอนละเนี่ยดูดิมันบั๊กดิท่านผู้ชม
คอนป๊อปอะน้องๆ
ไม่ใช่โล่โล่แรกนั่นแหละไอ้เหี้ย
โล่
มันเป็นโล่โล่ จี เอ็มเออ
วันนี้เสียดายไม่ไม่มีกัปตันครับผมแต่มีแต่มีแค่พวกเราก็พอครับ
เดี๋ยวถ้ามีครบสิบคนเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเป็นแก๊งเลยพี่
ใช่เดี๋ยวเราจะจัดหนักเลยครับผม
บวกกันเลย
บวกกันเลย
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าถ้าเกิดคนมาคนมาเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวเราจะสร้างห้องแล้วมาแข่งกันเองเลยว่ะเป็น member ใน
คนใน ดี เค นะ
ใช่
member ดี เค โฟร์ตี้เอท
โอเคใครจะมาบนกับพี่ครับ
ผมไง
เกียรติกายเปล่าเกียรติกายผมเป็นคนสอนเองอะ
เออดีนะพี่ดีมใช่ไหมพี่ดีม
คุยอ่ะ
พี่ดีมพี่ดีมดีนะกินไงยังให้อะไรพวกเนี้ยตังค์พวกเราค่าเงินเดือน
เออค่าสอนอ่ะ
ไปหมดละสมองสมอง
โมเกินแล้วแต่นี้
ไม่นี่เดี๋ยวเราเอาคุกกี้มันไปอัดตูด
เกี่ยวเลยป่ะ
ไปแล้ว
คุกกี้ทำนายการ
<laughs>
พี่ดิมพี่ดิมเอาเลยพี่ดิม
เอาโอ้เข้าเชี่ยผีบักผี
หาย
ได้ได้ผีได้ผีได้ผีศพกูผีผีศพกูผี
You're the last one. Complete the mission.
โอ้ first blood ว่ะ ดี เค first blood ว่ะน้องๆอย่าไปบอกใครนะครับโอ้โหน้อง ดีอะครับคือแบบเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟไม่
ขอโทษแล้วครับ
lag เลยนะครับตั้งแต่ผมเล่นมาไม่เคยเจอโปรเลยอะ
บ่นเหี้ยคนเดียวเนี่ย
บ่นบ่น
คือแบบมันดีอะเออ
เยี่ยคนเดียวเพื่อน เขาไม่เยี่ยมกันแบบไม่มีคน
มันดีอะเกมเนี้ยมันดีมากเลยครับน้องๆมาทำคุยเลย
จบเลย เย้
มาทำคุยเลยครับ
เดี๋ยวเขาเพื่อน
เขาปลอมมาผีบอกผี
เราอยู่ข้าง
โอ้โห
โอ้ทาร่าร้านนะครับน้องๆอะไร
You're the last one.
พี่ถอยพี่ถอย
วะ
Complete the mission.
ใจเย็นดิ
โอ้ทาร่าทำไมหัวดอจังอะเล่นก็กากเลยยังมาล้านกูอีกโอ้โห
พี่มาช่วยผมตีมังกร
เออ
อะไรวะ
อ้าวเฮียกูเข้าดงตีนฮัลโหล ฮัลโหลหมูนุ่มกูจะตายแล้ว
ดีดูดิดีมันแตกหนึ่งสวยพี่สวย
สวยพี่สวย
เออสวยพี่
ไอพี่กลับก่อนนะ
สวยช่วยนะสวยพี่สวยไปดิ
คือแบบเมื่อกี้น้องๆเห็นป่ะทาร่าแบบล้าช็อตผมอะเออ
อืม
โคตรไก่อะครับ
ทาร่านี่ใครวะ
ไก่เกิน
อ๋อ
บอสไงพี่
เออ
น้อง
บอสทำยาน
ชื่อนี่แบบ
น้องเนยน้องเนย
ชื่อแบบ
เฮ้ยเฮ้ยป้อมป้อม
แบบน่ากลัวชื่อเขาอะ
ชื่อนี่เสียงคุกมากอะไม่เสียงไทยเสียงคุกเลยอะฮัลโหล
เอาเลยพี่เอาเลยพี่ ไอ้เหี้ย
พี่ดัจับได้พี่
ทีมเราใครตายกากอะ
ก็โลไปดี
เหี้ยอะไร
เขาป้อมมา
ป้อม
มามาฝากฝากยิงมันให้หน่อยฝากยิงมันให้หน่อยฝากฆ่ามันให้หน่อย
พี่มันจะค้า ได้พี่ได้ได้ได้
พี่ตีป้อมอยู่
ผมยิงสเก็ต
เอ้ยพี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กลัวอะไร
お前はもう死んでいる。
เออ
何？
ร้อยแตก
โอนิกิริไป
มีกลับไป
โอนิกิริ
ไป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 
คือพี่ผมว่าฝั่งนู้นมันมันมันไม่รู้จัก BNK แน่นอนเลยมันไม่ทักทายเราเพื่อน
เออว่ะ
เอออุตส่าห์เป็นดวงดังอะ
เออ เอาเลี้ยวมาร้านอะครับน้อง
อะไรอะครับ
ๆอะไรวะ คือแบบผมเปิดอันติตั้งแต่ตั้งแต่อยู่เลนกลางอะ
เริ่มงงเริ่มงงไปหมดละ
คือแบบโอ้โหดูดูเขาทำดิเรียวมาเรียวมา
เฮ้ยเลนกลางเลนกลาง
อ้นอ้นจัดการเลนกลางดิเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องแล้วอ้นมันมีอันนี้ไปช่วยแล้ว
ขี้หีมากเลยครับ
โอ้แต่เราเสียป้อมแล้วว่ะฮะ มามามาเข้าป้อมเลยเรียบร้อย
ปลายไปไอปลายไปโอ้เรียวโอ้โห สามรอบแล้วครับเดี๋ยวมาผมโดนล้านสามรอบแล้วครับน้องๆ
สามรอบ
<laughs> สู้กันไปเลยสักกูฟาร์มแล้วไอ้เหี้ยกูไม่สนนะ
เออมึงก็สู้กันมาเลยกูดันป้อมแล้ว
คือแบบโดนล้านอะครับ อะไรอะเล่นเล่นแบบโอ้โหไก่อะ
เออเออเออเอากด
คือแบบกะจะล้านอย่างเดียวเลยท้าล่าใส่แท้งเสือกมาล้านกูอะครับ
โอ้ยโอ้ยตาย
อะไร
กูต้องไป
ตาย
ก็
ช่วยแล้วล่ะ
มากอะครับ
มาช่วยแล้ว
แตกไปตายไปเลสเตอร์
นี่ไงโอ้โห อีกนิดเดียว
แตกแตก
ป้อมแตก
แตกเร็วแตกแตกสวย
เรียบร้อย
เกิน
พอแล้วกูพอแล้วกูจะไม่โม้แล้วก่อนที่กูจะโดนโดนด่าไปมากกว่านี้
ได้พี่ผมกำไปพี่
เร็วๆกูรอให้อยู่ กูรอตีนให้อยู่
หนึ่งสองสามก็เลยพี่ดิม
สองสาม มึงไม่รู้กูพาเพื่อนมาฮัลโหล
ใช่มาเลยเอาเลยพี่เอ้ยมัน
นี่ไงสัตว์เอ้ยเอามันวับมันวับมันวับ
จุก จุกเหรอ
มึงวับหาบิดามึงเหรออีดอก
จุกแล้วไงแคร์แคร์ ฮะฮะจุกแล้วไงแคร์แคร์
นี่ ร้านหาพ่อมึงเหรอ
เอาเมื่อกี้พี่มาเลย
มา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 
เดี๋ยว เมื่อกี้ผมใช้ทุก skill เลยนะเมื่อกี้ผมใช้ทุก
เอาเอาเอา
skill เลยนะพี่
เอาแม่มเอาแม่มเอาแม่มเอาแม่
ต้อมต้อมต้อม
กูได้โอ้
ม
ยันป้อมมาเออ
โด
เอาดิเอาโลกีดิ
เอาแม่ม
โลกีเลยโอ้โห
โอเคเรามา
ร้านหา
ออสติเลย
เรา
พ่อม
ร้านของพ่อมเลยพี่อุ้ยผมตายเอ้ยผมตาย
ตีป้อมดันป้อมฟังกูดันป้อมฟังกูโอ้กูจะตาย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 คีบเข้าคีบเข้าคีบเข้าก็ตีป้อม
ผมแตกผมแตก แตก
เรียบร้อยแค่นั้นแหละ
โอ้โห
ง่ายๆ โอ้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 เอ้า
โอ้
ไม่ตาย โอ้ โอ้มันจะแตกอยู่แล้ว
โอ้โอ้
จานดีมจานดีมไม่
จานจานกูเอาชามแล้วไม่เอาแล้วไปแล้ว
เชี่ยอะไรนะ
เลือดกูเท่าเศษคุกกี้เนี่ย
จริงแบบ
นี่โอ้ย
โอ้ดูดิ
แตกแตก
skill อย่างแรง
โอ้ดูคีดูคีดูคีกูดูคีกู
แตกป่ะ ร้านอ่ะ
B
ฮะกี้
ยัง
B N K B N K จริงเปล่าฮะ
จริงนะจริงนะ
อ่าเบียร์เจเลย
ดันป้อมดันป้อมสวย
มันยังเชื่ออยู่เหรอว่าใช่
สวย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  อืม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 ดันดันดันกูไม่สนละดันอย่างเดียว
แตกรัวๆครับแตกรัวๆ ไปแล้วดัน ดันดิไอพีตีแรงอ่ะไอพีตีแรงอ่ะดันดัน
ดูดิ
เอาเอาไอ้เหี้ย
อย่าหัวคิวดิ
อาเดี๋ยวดูดิเลือดฉัน
มึงจะออกทำไมเหม็นเปรี้ยว
เหม็นเปรี้ยวเหม็นเปรี้ยวออกเลยโอ
มาเข้าใหม่เหม็นเปรี้ย้วเข้าใหม่
พี่ผมต้องกลับก่อนพี่ดิม
เหม็นเปรี้ยวอันติเหม็นเปรี้ยวอันติเลยเหม็นเปรี้ยวอันติ
มากูเคลียร์เอง
อันตีหมดครับหนึ่งแล้ว
อุ้ยอุ้ยกูออกก่อนกูออกก่อน โอเค
เอาเลยป้อมมันเอาป้อมมันเร็ว
พี่พี่ผมต้องออกว่ะ อ้าวอ้าวโง่โง่โลกีโง่ครับจังหวะนี้ออก
ป้อมมันเอาป้อม
เรียบร้อย
ผมตัว
มันเอาป้อมมันเอาป้อมมันเร็วเร็วเร็ว
ดันป้อมดันป้อม นั่นเหม็นเปรี้ยว
เรียบร้อยผม
สวย
โอ้โหดูดิท่านผู้ชม
เดี๋ยววินเฉยแหละ
เนี่ยที่จริงพวกเราอยู่คอนตั้งนานแล้ว เซิร์ฟมัน bug เฉย
เนี่ยสเต็ปเนี้ย
เธอมัน
เนี่ย
นักแข่งทำไม่
บั๊กอ่ะ
คนล้าดอะคน
ได้นะ
ๆเออ
ล้าดอะฮัลโหล
ดูดิร้านอ่ะ เห็นไหม
<laughs> คนร้านอ่ะ
ร้านอ่ะคนร้านอ่ะ
คนร้านอ่ะเด้อ
แบนแม่งเลยไอ้เหี้ย
อืม
ร้านทำควยเลยวะ
ถอดแม่งเลย
ไอ้เหี้ย
กดไลค์กดไลค์
กดไลค์ดิกดไลค์
กดไลค์ให้ทุกคนนะ
กดไลค์ครับท่านผู้ชม
แป๊บแป๊บ
ผู้ชมก็ต้องกดไลค์ให้ด้วยนะ
บีเอ็นเคจริงเปล่าฮะ
ไลค์ดิ กดไลค์ดิกดไลค์ดิ
โอ้บีเอ็นเคยังเล่นไม่โหดเท่าพวกผมมาบอกเลย
อืม
กดไลค์อะกดไลค์กดไลค์กดไลค์
ท่านผู้ชมกดไลค์ดิครับท่านผู้ชมตอนนี้
กดไลค์กดไลค์สวย
นี่อะงงไม่ดิมึงงงดิมึง
โอ้โห เหี้ยงงงง
งงงง
งงงงเหรอ
ทีมดีซีอ่ะทีมดีซีอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งมันนี่เน็ตอบตอะไรวะเนี่ยเหี้ย
มันยืมเน็ตพระใช้พี่
เน็ตหลังเขาปะวะ
เน็ตเอาบอทต่อ
เน็ตก็หลังเขาเลย
บ้านบ้านบ้านมันเขาอยู่หลังภูเขาอ่ะพี่ มา
อยู่หลังเนินไอ้เหี้ย
หลังเล่นเราไม่ได้ให้
อืม
คิด
ทำไมไม่มีใครมากลางเลยวะ
แต่เธอไม่รู้บ้างเลย
โทรศัพท์มันช้าไอ้เหี้ยดูดิมันไม่มาเลยสักเลนนึงอ่ะ
แต่ส่งใจให้นิดนิดแต่
เออ
ไม่เห็นเหรอสัตว์หน้าโหลดอ่ะ
ดู
สงสัยยังโหลดเพราะเกม
โปรไฟล์สุดยอด มันตมันอยู่แล้วไอ้ต่อย
เนี่ย โปรไฟล์สุดยอดมันต่อยเอาไว้
โอ้โหมันอย่าหนีดิเฮีย
กูสลิมสลิมพี่ดิมผมเจอสลิม
สลิมสลิม
จะตาย
อีจิม
แปะแปะ
ปึ้ง
แปะแปะ
บอสมานี่ดิบอสเอาดิบอสบอสเอาดิมาอยู่หลังพุ่มไม้ บอสเอาดิไอ้เหี้ยบอส
วัน ซูชิบอสไป
มามามา
พี่ดีมเข้าเลย
อ้าวมันตายเอ้า
เอ้าโดนป้อมหลังหา
<laughs> ไอ้เหี้ย
เย้ ย
กูนี่งงไปหมดละ
โคตรเหี้ยเลยสัส
อย่าฆ่าเลยจิน อย่าพี่ดีปล่อยเลย
มึงจะพาตีนมาหากูทำไมไอ้เหม็นเปรี้ยว
โอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะเลย
โอ้
เต็มแมปเลย
กู ตายไปเด็กเหี้ย
ผมไม่ละตายโอ้กูแตก
พี่เอาดิพี่พี่เอาดิบักพี่
ไม่ว่าเลยปตีกูแตกไม่เน่
อืมอืมขอเหอะขอมั่งเหอะ
พี่ตีป้อมดิพี่
ไอพี่ดันป้อมดิดันกับกู
เจ็ดเจ็ดนาฬิกาเฮ้ยเจ็ดนาฬิกา
ไอพี่มึงฆ่ามันพี่มึงฆ่ามันอย่ากูดันป้อมให้
เฮ้ยเจ็ด
สวย
ฆ่าไม่ได้พี่
นาฬิกา
นี่อะเอาแม่มเอาแม่มเอาแม่ม
ดูดิกูตายสองแล้วเนี่ย
เอาแม่
หนึ่งองศาฟาเรนไฮต์
ไวโอเลตกูโอ้
เฮ้ยเจ็ดนาฬิกา
อุณหภูมิห้าสิบสาม
โอ้ไปเรื่อยแล้วมึงอะผิดแล้ว
เชี่ยมเหมือนกูอัดคลิปโชว์กากให้คนเขาดูอะ
นี่อ่ะอุ้ยเอาแม่งในป้อมบ้า
จ่อเรื่องของพี่ดีมสุดยอดพี่ดีม
วาร์ปก่อนเฮียวาร์ปก่อนวาร์ปก่อนวาร์ปก่อน
แตกแตก
พักก่อนนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ผีไหวป่ะเนี่ยเลือดกูเท่าเออสวยพี่สวย
เค ไอพีมาของจริงวะท่านท่านผู้ชมดูดิ โหปะ
ไอผีด้านป้อมกับกูหน่อยดิ
พีมาของจริง
ได้พี่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เฮียกูโดนทาร่าเฮีย
ได้ได้ได้อะไรได้
อ่าช่วยกูดิ
ปุ๊บ
มาพี่มาพี่มา
เอ้ยได้ได้ได้ป้าบ ไป
ป้อมเลย
ดันป้อม
พี่ดีแบ็คคือ
ชุบโอ้โห
โอ้โอ้กูเจ็บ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 
ทางเลย
ไอ้หน้าป้ากูเจ็บไหมล่ะ
เฮ้ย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 
ไอพี่โชคดีป่ะพี่
วอลลุ่มค้างกด
ลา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 
ไปช่วยหน่อยดิเฮ้ยไบโอเลต
เดินได้ไปยอดกล้วยทอดเลย
นั่น โอ้โอ้โอ้
เอาฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้โอ้โหจีจี
เนี่ยยอมแพ้
โอ้
อะครับ
โหดเกินอ่ะ
คือคือคือโหดเกินอะครับ
โหดเกินอ่ะ เออ BNK โหดเกินอ่ะเห็นไหม damage แรง
แบบระดับอีสปอร์ตอะ
เออ damage แรงไงเข้าใจป่ะ
สงสัยละลายไงทนไม่ได้
แค่เออแค่แค่รูปก็รู้อ่ะเออ
โดนตกไงโดนตก
เออ
เนี่ยดูสิครับเชวนาร์อะ
โอ้
ขี้ล้าจังอ่ะโอ้โห
เชวนาร์สองรอบแล้วครับ
คนขี้ล้าอ่ะ
ขี้รัดจนเหม็นนะไอ้สัส
เออ โอ้โถ
คือแบบ ผมเอารหัสสำรองมาแค่นั้นแหละถ้าผมเอารหัสจริงมาตายหมดเซิร์ฟอะกดทีเดียวอะ
โห โหดจังวะเพื่อน
ขี้คุยไอ้
โหดจัง
แน่นอนอะ
เหี้ย
ของจริงอ่ะของจริงเลยอ่ะสุดจริง
โอเคผมก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ
ครับผม
RoV ในวันนี้ผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้กับ DREAMKUNG คินนอนคิน Channel แล้วก็ฟิลลิ่งจอยแล้วก็พีพีเกอร์แล้วก็ บอสบังนะครับผม
บอสลางครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเลยครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเย่บ๊ายบาย
บนบัง บ๊ายบาย
แม่
บ๊ายบาย
ผมเนี่ย
บาย